กันอย่างจุใจ สาม วัน ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้น เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระเป๋าล้อลากจาก Mister DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษในงานฉลองเปิดสาขาใหม่ พบกันในวันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เท่านั้น ร้าน Mister DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่ Mister DIY มากกว่า เจ็ดร้อย สาขาทุก